ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วได้รับการประสานจากตำรวจสอท.ให้ช่วยสกัดจับผู้ต้องหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ปลอมเป็นเจ้าหน้าที่กองการคลังจังหวัดสุโขทัยและเจ้าหน้าที่กรมบัญชีกลางหลอกลวงข้าราชการบำนาญวัย 77 ปีให้กดแอปเพื่อรับเงินบำนาญทำให้สูญเงินไปกว่า 797,601 บาทโดยนำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตม.จังหวัดสระแก้วออกปฏิบัติการเฝ้าตรวจบริเวณอาคารผู้โดยสารขาเข้าด่านตม.อรัญญประเทศจุดผ่านด่านถาวรคลองลึกอรัญญประเทศพบผู้ต้องหาตามหมายจับจึงจับกุมตัวไว้รับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริงควบคุมตัวมาลงบันทึกการจับกุมพร้อมแจ้งการจับกุมไปยังพนักงานอัยการจังหวัดสระแก้ว ศูนย์วิทยุกู้ภัยสว่างบุญตราดรับแจ้งมีงูเลื้อยเข้าไปในห้องเจ้าหน้าที่ภายในเรือนจำจังหวัดตราดไม่ทราบชนิดของงูแต่ตัวสีดำคล้ายงูเห่ากู้ภัยสว่างบุญตราดนามเรียกขานวังพลอย112อาสาไปจับงูพร้อมกับเพื่อนอีก2คนที่เกิดเหตุเป็นเรือนจำจังหวัดตราดเจ้าหน้าที่เรือนจำชี้ให้ดูว่างูเลื้อยเข้าไปใต้โต๊ะทำงานกู้ภัยวังพลอย112เดินเข้าไปโชว์ลีลาใช้เท้าเหยียบงูไว้ก่อนที่จะทำการไขว้ขาเพื่อหลอกล่อให้งูตาลายใช้มือเปล่าจับคองูเพียง5นาทีก็สามารถจับงูได้เรียบร้อยพบเป็นงูสิงมีความยาว2เมตรนำใส่กระสอบไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่ห่างไกลบ้านเรือนประชาชน ชาวบ้านหมู่ 6 อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองร่วมกันทำบุญศาลพ่อปู่ท่าลอบซึ่งชาวบ้านร่วมกันจัดพิธีทำบุญประจำปีในวันขึ้น9ค่ำเดือน 6 ของทุกปีตามความเชื่อจนเป็นตำนานซึ่งส่วนใหญ่จะมาบนขอโชคลาภของหายก็ได้คืนอย่างปาฏิหาริย์การทำบุญกลางบ้านไหว้ศาลเจ้าพ่อปู่ท่าลอบถือเป็นประเพณีที่ชุมชนสืบทอดกันมาอย่างยาวนานแสดงถึงความเคารพศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือและยังเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีในชุมชนพร้อมย้ำถึงความตั้งใจของชาวบ้านที่จะร่วมกันอนุรักษ์และส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงด้วย เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังช้างป่าและเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่พบช้างป่ากว่า 25 ตัวลงเล่นน้ำตกสาริกาอย่างสบายใจอารมณ์ดีจากการสังเกตของเจ้าหน้าที่พบว่าช้างป่าฝูงนี้เป็นช้างของแม่ชบาลงเล่นน้ำบ้างเดินหาอาหารกินบริเวณชายฝั่งริมเขาซึ่งเป็นเขตพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บางตัวก็ลงเล่นน้ำนานกว่า2ชั่วโมงและเดินลัดเลาะหากินไปตามบริเวณเทือกเขาผ่านสวนของชาวบ้านบ้านเรือนประชาชนแต่ไม่ทำร้ายใครซึ่งเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังช้างป่าและเจ้าหน้าที่อุทยานได้มีการผลักดันช้างให้กลับสู่เขตของอุทยานต่อไป
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ